ดีพี่น้องเบิดสุกูสุคนพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดเมนูหยังเฮ้ยมื้อนี้
ข้าวปุ้นจ้า
เฮ็ดกับเมนูข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้นหยังแบบนี้บ่ อันนี้เด้อเฮ้ย
ข้าวปุ้นน้ำปลาร้า
ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ สูตรมาแต่ไสเฮ้ย
สูตรเจ้าของ
<laughs> สูตรเจ้าของเองเด้อพี่น้อง
สูตรเจ้าของเด้อ
ลูกชายเราก็นอนหลับเด้อพี่น้องเด้อ เอามาปลูกอยู่นอกเด้อพี่น้องเด้อเปเพิ่น ไว้อยู่นอกเนาะ เฮ็ดได้จั่งใดนี่เฮ้ย โอ้เทน้ำข้าวปุ้นใส่เลย
น้ำปลาแดกเฮ้ย
เออน้ำ <laughs> ปลาแดกแบบนี้เด้อพี่น้อง แบบนี้บ่เฮ้ย
จ้า
ขนาดบ่เคยกินเด้อพี่น้อง
เคยกินซะบัด
มื้อนี้
จ้อง
หอมเนาะเฮ้ยเนาะ
หอมบ่ไปแล้วนะ
ออกหอมๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองซิมนำกันพี่น้องเอ้ย เก็บหมากเผ็ดกัดพี่น้องเอ้ยหมากเผ็ดกระดกๆเนาะเฮ้ย
อันบ่ได้ปลูกนี่ดก
ตัวบ่ได้ปลูกบ่ได้กินตัวได้ปลูกบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
อันปลูกก็ตายเบิดเนาะ
บ่พอดินอันนี้งามเลยเคยปลูก
บ่มันเป็นน้ำดินตัวนี้มันดินถมใหม่เด้นะมันเป็นดินทราย คันบ่คั่วแล้วบ่ได้กินดอกอยู่หั่นนะ โอ้ขนาด ผักอันนี้ใบเตยนี่ยังบักงามนึงเอามาแต่เฮือนหญ้าพี่น้องเอ้ย ยอดอ้อยก็ฟงขึ้นมาใหม่เลย สิได้แกงแล้วนี่
แกงบ่เฮ้ย
มื้ออื่นก่อน
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวปุ้นพี่น้อง
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้เสิร์ฟน้ำเลยบ่นี่เฮ้ย
เอา เสิร์ฟน้ำเลย
มันนั่งแล้วมันรีบเนาะเฮ้ยเนาะ
หมดกัดก่อนเฮ้ย
เอาขาขึ้นแล้ว
ป้ามาเขือเจ้า
<laughs> ไปลงเราเลย
เจ้าก็ ส่งมันยึดแน่แหละ
อยากเข้าใส่ทั้ง
นี่เอาใส่
แซ่บเลยเฮ้ย
ฮะ แซ่บวะ <laughs> เมนูง่ายๆโอ้ยวันงงก็แซ่บเนาะ ง่ายที่สุดกับบุญอันนี้นะ
น้ำปลาแดก
จ้าน้ำปลาแดก คุณน้ำปลาแดก
ปลาแดกขวดนี้
เหือ แดกขวดนี่นะ มาปรุงน้ำปลาแดกก่อน
ปรุงถึงน้ำมันปลาแดก
ปลาแดกฮะ ใส่น้ำตาลใส่แป้งนัว
อืม
ปลาแดกบัฒนะ พี่โพนพี่น้องเลย
แซ่บเดี๋ยวพี่น้องเนาะลองไปให้กินมึงเด้อพี่น้อง
ง่ายสุดกับเมนูนี้แหละ เฮ้ย คอยนอนกับลูกเว้นนี่เจ้าคอยพันไปใส่คอยพันมากินขี่รถบัส ขี่รถบัสไปแล้วไปลงเมืองอินเดีย <laughs> ไปลงเมืองอินเดีย แล้ว กระเป๋า เสื้อผ้าคอยบอกเอาลงให้
อืม
คอยบอกคอยสิไปอันนั้นแหละไปมุกดาหาร คอย
ปลาคนนี้ดีอะ
เออ ไปส่งคอยมีแต่คนอินเดียป่ะเนี่ยเอาแล้วเขาไปจักภาษา อินเดียไปอินเดียเว้าลาวเป็นได้ มาเว้าน้ำข่อยแล้วเว้าลาวจ้อยๆ แต่ข่อยพันเห็นไม่เท่าน้อย
มันเท่าน้อยยัง
ตัวนั้นบ่บอกดอก <laughs> ดึงข่อยนะเฮ้ย
เออแบบพันความเป็นความลับเนาะ
ความลับเลยตัวนั้น ความลับข่อยสิซื้อเลข เลขยังมื้อนี้เฮ้ย
เขาก็มีความลับเหมือนกันเลยจ้ะ
ห่วย
คอยซื้อนั่นเด้อ
เจ้าก็มีความลับกับเมียบ่เฮ้ย
อืม ต่างกันต่างคนต่างมีความลับ
ผักมันมีหยังผักบงผักกะหล่ำก็ได้ลวกใส่ ผักกันจองเจ้าหาแซ่บ ใส่น้ำข้าวปุ้นน้ำปลาแดกนี่ กันจองในอันน่ะเจ้านะ นี่
แตกหลายๆใบก่อน
ในน้องปลาเจ้านะ กินข้าวปุ้นก็น้ำพี่น้อง เก็บยังออกเลย
โอเค อ่อนทอง กับกะปิ อ่อนหูนะครับ
นี่ก็มีหมกเพชรเอ็นบอกคนซอยใช่
ไปตำเสร็จสุก
เช็ดในเหือฮะ
ซอยเพชรตรงนี้ครับ
ให้เช็ดเหือ พูดเช็ดปากแล้วพอไปเช็ดทาผากมันก็แซ่บเลย
มาละเขาก็เป็นหลายอยู่เลย มะเขือผู้ก็เป็นเลยเฮ้ยมีแล้ว
ใช่ เออ
เป็น
เกิดใหม่แล้ว
จะไปตัดเครือมันถิ่มได้เลย
ตัดมัน แกงหม้อหนึ่ง อื่นเช้าเขามาขาย เครื่องแกงเอาไหม แกงกัน
อร่อยนะ บ่ปะมันเอาเฮ้ยเนาะ ปะมันเป็นหยัง
มันหก
บ่ข่อยหาหยังมัดตอนมันเป็น
บอก โอ้ยหันกับบักอะไรล่ะ นี่มันสิงามต้นหมากมี่ข่อย ต้นหมากมี่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ห่มคักแล้วก็หน่อไม้พอดีความห่างกันพอดีห่มเลย เมื่อกี้ร้านมันสิยุงหลายยุงจะกัดลูก แซ่บบ่เห็ดกระพุ้นเลย แซ่บบ่กระพุ้นนำปลาแดก
อืม
เอ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อขอบคุณเพื่อสุขุสุคนเขามารับชมช่องลุงนะคะสาวเซโนแล้วก็กาหน้าตาอ้นน้องลุงกับน้องเมฆเด้อจ้า